รีวิวภายในข้างในก็สวยมากนะครับ เป็นสีทองอร่าม
สวัสดีครับบายมินพาจินพาเที่ยวนะครับวันนี้จะพาคุณดูไปเที่ยวที่ไหน ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาขึ้นรถครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ริมโขงนะครับผมจังหวัดนครพนมนะครับผม อ่า เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมคนดูไป ไหว้สักการะพญาศรีสัตตนคราชนะครับผม ครับไปพร้อมกันเลยครับ ครับดูวิวก็ สวยมากบรรยากาศกำลังดีนะครับ ตรงข้ามนะครับจะเป็นฝั่งลาวประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผม บรรยากาศก็สวยวิวดีนะครับช่วงนี้นะครับเป็นจะเป็นหน้าหนาวครับของเดือนของเดือนธันวานะครับผม ครับ ตรงข้ามก็จะเป็นริมฝั่งลาวครับผมเผื่อมีโอกาสเราก็ได้ไปเที่ยวนะครับฝั่งโน้นนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะไปไหว้พญาศรีสัตตนคราชแล้วนะครับผม ไปขอพรกัน นี่นะครับเราก็มาถึงลานพญาศรีสัตตนคราชแล้วนะครับผมครับเดี๋ยวเราก็จะไปขอพงขอพรกันนะครับผมอ่าถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเอาดอกไม้ธูปอ่าธูปเทียนนะครับผม ครับ ตามมาเลยครับ ครับสำหรับนี้นะครับของผมก็ได้ขอพรขอโชคขอลาภกับอ่า ยาศรีสัตนคราช อันนี้ภายด้านในนะครับผม สวยงามมากครับ ประจำจังหวัดนะครับ อันนี้คนก็มาเยอะนะครับผม ช่วงนี้ วิวสวยมากครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอ่า ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ จะเป็นประเทศลาวนะครับวิวตรงนี้สวยมากครับ ถ้าใคร อยากตามมาก็มาได้นะครับผม อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น โรงแรมแลนด์มาร์คนะครับ ของจังหวัดนครพนมนะครับ เป็น อ๋อสวยงามมากนะครับ เป็นโรงแรมนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมวันนี้ก็ พามาสักการะมาดูวิวสวยๆนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับ มินพาเที่ยวนะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นวันที่สองแล้วนะครับ ที่อยู่นครพนมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพาคนดูทุกคนนะครับ ไปไหว้ ขอพรสักการะของพระธาตุพนมกันนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลย ครับผมตอนนี้เราก็ถึงพระธาตุพนมแล้วนะครับ ผมเราก็จะเดินเล่นเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เดินเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ ผม นี่ครับมีเสื้อพระธาตุพนมนะครับอันนี้ก็จะ ตัวละร้อยนะครับ สวยครับตัวละร้อยเดียวเองนะครับ เสื้อพระธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมา ครับผม นี่ก็จะเป็นของพื้นบ้านเรื่อยๆนะครับตามถนนตรงไปที่จะเข้าอ่าวัดพระธาตุนะครับผม ก็จะเป็นกระเป๋าพื้นบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเดือนธันวาแต่แดดก็ยัง แต่แดดก็ยังร้อนอยู่นะครับ มันเป็นขายหมวกใบละร้อยนะครับ ขายเสื้อขายหมวกลอยๆ ไปเราเดินไปข้างในกันนะครับผมเดี๋ยวรอรถก่อนตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ วัดพระธาตุพนมครับวรมหาวิหารนะครับผมแล้วก็จะเดินเข้าไปข้างในด้วยกันครับผม ดูวิวภายในข้างในก็สวยมากนะครับ เป็นสีทองอร่าม แล้วก็เป็นผู้คนมาก็เยอะแยะมากมายนะครับผม
โดยพื้นทอง
ตามมาเลยครับ
ออกแบบและตกแต่ง
รอพี่ไปครับ
ขึ้นโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ระฆังทองคำ สามร้อย คำ เพชรแท้ทั้งหมดคัดอย่างดีเพชรน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ขาวบริสุทธิ์ เพชรเม็ดยอกหนึ่งเม็ดน้ำหนักสองสลึง เพชรหยดน้ำสี่เม็ดกลมสามมิลห้าสิบหกเม็ดน้ำหนักสิบจุดเก้าห้ากะรัต สองจุดห้ามิลสามสิบสองเม็ด หนึ่งจุดแปดสามกะรัต ด้วยการสุดยอดแห่งพระมหามงกุฎขององค์พระแก้วมรกตพระพุทธรูปสำคัญยิ่งแห่งไทย ห้า การนำเพชรและทองคำเก้าบริสุทธิ์มาเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง เปรียบเป็นการถวายของที่ดีที่สุดมาถวายไว้บนยอดองค์สม องค์พระธาตุเพื่อให้สมกับพระบารมีแห่งองค์พระธาตุเพื่อเป็นพุทธบูชา หก การประดับวัดพระแก้ววิหารและพระเป็นองค์ทอง
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ วัดนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับเดินเดินไปดูพร้อมกันเลยครับ
แต่ก็มีผู้ที่จะเป็นเป็น เป็นคนนะเป็นผู้ทำ
สวยไหมครับ พอดีวันนี้ข้างในพระธาตุนะครับ จะมีงาน ด้านในด้วยนะครับ มีพระอาจารย์พระครูใหญ่นะครับ ที่ให้โอวาทให้พรให้เป็นสิริมงคลนะครับ ผมให้เป็นข้อคิดด้วยนะครับผม
การสร้างเจดีย์สามตัวที่เรา ขณะนี้เป็นการดำเนินตามรอย ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการดำเนินตามรอย ของ พระสมเด็จที่พระเจ้าอยู่มาเช่นนั้น จากนั้นทั้งหลายที่ก็สร้างอยู่ครบ เราทั้งหลายก็เดินตาม
ครับตรงนี้นะครับจะเป็นด้านนอกของวัดพระธาตุพนมนะครับวรมหาวิหารนะครับผม สวยงามมากนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีมากนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ฝั่งนี้จะอยู่ด้านหลังของ พระธาตุพนมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับมินพาเที่ยวนะครับก็จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับผมรอบหน้าจะไปเที่ยวที่ไหน ไปทำอะไร ก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ